สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ วันนี้มาแบบหน้าสด มีคนอยากรู้นะว่ามีคน inbox เข้ามาถามว่าหน้าสดของโค้ชชะเอมเป็นยังไงบ้าง ก็เป็นแบบนี้เลยค่ะ อันนี้คือหน้าที่ยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะ หน้าสด ซึ่งหน้าสดเนี่ยหลายคนมีความกังวลแบบนี้ เวลาที่ฝอจะเปิดกล้องหรือผู้ชายจะมาเจอในชีวิตจริง เวลาล้างหน้าไปแล้วอะ กลัวเขิน เพราะว่าไม่ได้มีเมคอัพ เมื่อก่อนเอมก็เป็นแบบนั้นค่ะ แต่ก็มีเคล็ดลับที่ช่วยโค้ชชะเอมเลยเนาะในเรื่องของการบำรุงผิว เอมจะเน้นเป็นการทาแล้วก็การกิน การกินโค้ชชะเอมจะกินพวกวิตามินซีอะไรประมาณนี้ แล้วก็อย่างเอมเองกินไตเฟอร์ดีนด้วยนะคะ เป็นการบำรุงเนาะเลือดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือให้เรามีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ส่วนการทาเมื่อก่อนเอมเป็นคนที่ไม่ใช้ครีมกันแดด การทาเอมใช้ตัวนี้เลยนะคะ เป็นครีมกันแดดของมาดามโก ซึ่งเป็นแบรนด์ของโค้ชชะเอมเอง นะคะ อันนี้คือใช้ดีมากๆ สังเกตได้เนาะเวลาที่โค้ชชะเอมไลฟ์สด หรือหน้าที่เจอแสงไฟ เจอแสงอะไรต่างๆ ทุกคนดู มันจะไม่มีกระขึ้น ไม่มีอะไรเลย คือหน้าจะใส แล้วก็มีการแบบบำรุงไปในตัวนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้คือทาไปอันนึงแล้วเนาะ เนี่ยนะคะ จะลองลงจากผิวให้ดูก่อน สมมุติว่าเป็นใบหน้านะคะ ทา กันแดดเนี่ยมันจะเป็นกันแดดที่ ผสมรองพื้น แต่ว่าไม่ได้ทำให้หน้าละวอกหรือลอยนะ อันนี้คือทา อันนี้คือไม่ทา อันนี้คือทากับไม่ทา เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างของผิว มันจะทำให้ผิวเราแบบฉ่ำขึ้น แล้วก็คุมกันแดดนานได้ 12 ชั่วโมง แล้วอีกอย่างหนึ่งที่โค้ชชะเอมชอบมากก็คือว่า กันน้ำกันเหงื่อ หน้าไม่เป็นคราบ ต่อให้เราจะไปโดนแดด หรืออากาศประเทศไทยจะร้อนมากแค่ไหนนะคะ ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ย ก็ ไม่เป็นคราบ แล้วก็ทา ซึ่งถ้าคุณเป็นคนที่แบบไม่ได้ชอบ ตัวที่เป็นรองพื้นหรืออะไรนะคะ ที่ไม่ใส่รองพื้นคือทาแค่ครีมกันแดดอะ มันก็ได้แล้วนะ แล้วก็ตบแป้งพับเข้าไป ซึ่งจะสังเกตเลยว่าเวลาที่เอมทา มันจะซึมเข้าไปในผิวนะ เวลาเราไล่ดูนะคะ มันไม่เป็นคราบเลยนะ ซึมเข้าไปในผิว แล้วก็บำรุงใบหน้าด้วย แล้วที่สำคัญคือทำให้เราหน้าใส แล้วการแต่งหน้าทุกคนจะเห็นเนาะ เวลาที่เอมไลฟ์สด หรือทำคลิปวิดีโออะไรแบบเนี้ย แป้งนี่แบบ ติดทนนานมาก เห็นไหมคะ คือหน้าใสมาก แล้วก็จากเดิมเมื่อก่อนเป็นสิวเยอะมาก สิวหายแล้วก็หน้านี่คือแบบใสสะอาดเลยเนาะ ถ้าใครสนใจนะคะ ครีมกันแดดมาดามโก บำรุงใบหน้าของคุณปกป้องกันแดดไม่กันผู้ สามารถ inbox มาถามโค้ชชะเอมได้เลย ราคาอยู่ที่ 599 หลอดหนึ่งใช้ได้ประมาณ 3-4 เดือน แล้วถ้าใครนะคะ สนใจโค้ชชะเอม ใช้ดีมากเลย แล้วอยากเป็นตัวแทน อยากทำธุรกิจอยากลงทุนร่วมกับโค้ชชะเอม เปิดแบรนด์นะคะ สามารถเปิดบิล ครีมกันแดดได้ แล้วเอมจะสอนในเรื่องการทำการตลาดออนไลน์ให้คุณค่ะ โอเคนะคะ แต่ถ้ารู้สึกอยากเอาไปลองใช้เฉยๆ ใช้ได้เพราะเอมใช้ตัวนี้มาการันตีมาเป็นปี ถ้าใครได้ตามเนาะตั้งแต่แรกๆจะเห็นเลย แต่เพียงแต่เอมจะไม่ค่อยได้โปรโมทมากในช่วงแรก เพราะว่าอะไร คือใช้กับตัวเองอะ ก่อน นะคะ มีความมั่นใจในการใช้ตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันดีมากจริงๆ ของดีจึงบอกต่อในราคาที่ ย่อมเยามากเลยนะ เทียบกับคุณภาพของเขาจริงๆอะจากเดิมคุณภาพของเขานะคะ ราคาข้างกล่องอยู่ที่ 1290 นะคะ แต่ตอนนี้ก็คือว่าสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ ทุกคนอยากเอาลองไปใช้ดูจะอยู่ที่ 599 ค่ะ เพื่อใบหน้าของคุณคือเอมจะเป็นคนที่ไม่ได้เลือกอะไรที่สเปะสปะ มากในชีวิตนะคะ โอเค นี่คือหน้าสดของโค้ชชะเอมเนาะ จากนั้นเอมก็จะเริ่มแต่งหน้านะคะ หน้าสดแบบนี้เวลาไปเจอผู้ ก็รอดค่ะทุกคน โอเคไหมคะ
Don't you leave before I get to.